เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมม่อนซ่านะครับ ตอนนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า RoBeats เอ้ย RoBeats ก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละก็มาตามหาเหรียญ จาก3คนพวกนี้ ก็ อ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นปิดเสียงก่อนเพราะไม่อยากจะโอเคปิดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คืออันแรก คนแรกให้มาเล่นเพลงนี้ เอ้านึกว่าจนให้ทำถึงแรง C แต่เนี่ย คะแนน มันก็ไม่ได้ยากอะไร อันนี้แค่เวลแรกเวลต่อไปเนี่ยมันก็จะยากๆขึ้นหน่อย <coughs> คือไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงคลิกไหม คลิกปุ่ม <laughs> รู้อยู่ว่าพวกคุณได้ยิน เพราะไมค์มันใกล้ปากมาก มันคงจะไม่นานอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง เปิดอันที่สอง สงสัยว่าเงินเยอะเกินไป เอาไอ้นี่ออกยังไงวะ โอเค ให้พวกคุณไปอันที่สอง อันนี้เวล4คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก โอ้โอเค มีปัญหาแล้ว ใช่ คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง ก็แค่เวล4เวล4คงไม่ยากอะไรหรอกมั้ง ถ้ามันเริ่ม เฮ้ย ได้อยู่ มันต้องใช้ สมาธิ คือต้องกดค้างอีกนานไหมเนี่ย <laughs> ไม่ มันไม่ใช่ละ เฮ้ย ปวดแขนว่ะ ต่อไปให้เป็นอันที่3 DJ Mono Bob อ่านออกปะเนี่ย บลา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 ให้ทำแค่ สบาย <laughs> เวล13จะคิดว่าจะสบายอีก ใช่ ไม่เคยคิดเลย ใช่มันยากแล้วล่ะ <laughs> รัวๆ อ้าวเฮ้ยได้เฉย ไม่ยังมีต่อ อ้ายมันจะอะไรขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้ ปาบ ดักหนาชะมัดเลย นี่ไงก็ได้เหรียญตามมาแล้วครับ สั้นปะเนี่ย สั้นมากเลยล่ะ อันละ คลิปสำหรับนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย คลิปวันนี้ก็บาย